เจ้าหน้าที่ศูนย์พร้อมเครือข่ายสาธารณสุขสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นลงพื้นที่รณรงค์ป้องกันโควิด สิบเก้า ในตลาดสดสันติสุขและตลาดสดตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองตามมาตรการล้างทำความสะอาดตลาดจัดทำทางเข้าออกพร้อมทั้งจัดทำจุดล้างมือเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการและประชาชนที่มาใช้บริการนอกจากนั้นได้เยี่ยมให้กำลังใจผู้ประกอบการพร้อมกับมอบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและให้คำแนะนำป้องกันโรคโดยสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่จากนั้นได้มอบป้ายตลาดสะอาดปลอดภัยห่างไกลโควิดเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณตลาดสดและประชาชนที่มาใช้บริการม.อุบลเลื่อนการสอบกลางภาคออกไปเป็นวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายวิชาบรรยายให้จัดการเรียนการสอนออนไลน์เท่านั้น รายวิชาปฏิบัติการให้อยู่ในดุลพินิจของผู้สอนผ่านความเห็นชอบของคณบดีเมื่อนักศึกษาเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีขอให้นักศึกษาและบุคลากรงดเว้นการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยเคร่งครัดและหลีกเลี่ยงกิจกรรมสถานที่ที่มีผู้คนรวมตัวกันเป็นจำนวนมากเป็นเวลา สิบสี่ วันจึงจะมีสิทธิ์เข้าสอบนายวิสุทธิ์สิริคุณผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมมอบหมายให้งานป้องกันควบคุมโรคฝ่ายบริการสาธารณสุขกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจัดจุดคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยแก่ประชาชนที่มาสักการะบูชาณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเราชาวอุบลต้องผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันด้วยความห่วงใยจากเทศบาลนครอุบลราชธานี นายทศพลกิตตวงศ์วิมานเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบใหม่สำนักงานประกันสังคมได้ออกกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสามโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้พร้อมให้บริการลงทะเบียนรับเงินทดแทนกรณีว่างงานแล้ว โดยจะเริ่มเปิดให้บริการในวันจันทร์ที่ สี่ มกราคมนี้เป็นต้นไป นายแพทย์เสวตศรีสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์มอบหมายให้นายแพทย์สุเมธนิยกิจรองผู้อำนวยการโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ลงพื้นที่ให้การต้อนรับนายแพทย์ดนัยทีวันดา รองอธิบดีกรมอนามัยออกตรวจเยี่ยมตลาดสันติสุขสองและตลาดไร่น้อยในการปฏิบัติตัวตามมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า และเน้นย้ำด้านสุขอนามัยพร้อมมอบป้ายตลาดสะอาดปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ในวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา ผู้บริหารเช็คความพร้อมบุคลากรทางการแพทย์พร้อมสู้ภัยโควิดโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์จัดกิจกรรมวิ่งขึ้นตึกครั้งที่หนึ่งเพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรประหยัดพลังงานไฟฟ้าและเป็นการส่งเสริมสุขภาพบุคลากรทางการแพทย์ให้มีร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรงพร้อมที่จะปฏิบัติงานในทุกสถานการณ์ทั้งนี้นายแพทย์เสวตศรีสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดและตัดริบบิ้นปล่อยตัวนักกีฬาซึ่งมีบุคลากรเข้าร่วมจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเก้า คน ณ โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์แม่ทัพภาคที่สองเป็นประธานตัดหวายลูกนิมิตวัดพระธาตุหนองบัววันที่หนึ่งมกราคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพลตรีสรชัดสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้ให้การต้อนรับพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่สองในการเป็นประธานตัดหวายลูกเอกณอุโบสถวัดพระธาตุหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่นายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นำคณะผู้บริหารโรงพยาบาลประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์และไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระบรมรูปพระรูปซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพื้นที่โรงพยาบาลเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ครบรอบ แปดสิบห้า ปี สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมติที่ประชุมสัมมนาสมาพันธ์นิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครั้งที่ สิบสี่ เมื่อวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ได้รับมอบหมายให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมสัมมนาสมาพันธ์นิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ครั้งที่ สิบห้า โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้กำหนดจัดประชุมสัมมนาสมาพันธ์นิสิตนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครั้งที่ สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมไพรพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เทศบาลตำบลแสนสุขประกาศงดการจัดกิจกรรมโครงการวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการปฏิบัติตามมาตรการด้านกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายโรคในการรวมกลุ่มกันของคนจำนวนมาก จึงขอแจ้งงดการจัดกิจกรรมดังกล่าวในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้